ต่อมาคุณ Duangsamorn Kitticharudul Duangsamorn Kitticharudul ผู้เข้าสู่ความเป็นอารยะ อารยะบุคคล ย่อมมีความละอาย และเกรงกลัวต่อบาปอย่างแรงกล้า มากน้อยแค่ไหนตามฐานภพภูมิของตน ตามภพภูมิธรรมความภูมิธรรมของตน ถูกต้องนะ จะเรียกคำว่าอารยะบุคคล นะก็คุณนี่ใช้คำว่าอารยะบุคคลขึ้นมาก็ได้ นะถ้าเข้าใจจะไม่สับสนส่วนอาตมานั้น มาอธิบายแยกคำว่าอาริยะที่เป็นบัญญัติเขาใช้กันแล้วเขาก็ไปใช้กำหนดหมายเป็นนิยามเอาผู้เจริญ ผู้ศิวิไล หรือศิวิไลซ์เนี่ยของภาษาอังกฤษแบบหนึ่ง อริยะเขาก็ไปนิยามเป็นพยัญชนะเรียกผู้เจริญ ในความหมายในนิยามของเขา เสื้ออาตมาเห็นว่าอารยะมันก็เอาไปอธิบายความเจริญแบบโลกธรรมลาภยศสรรเสริญโลกียสุข ส่วนอริยะนั้นเอามา กำหนดหมายผู้ที่เจริญทางธรรมะก็ตรงไปทางเดรัจฉี ไปทางจิต นะไปทางจิต เป็นพวกเจโต เป็นพวกศรัทธา เทวนิยม แต่ไม่มีมรรคสัมมามรรคสัมมาผล มันก็เลยกลายเป็นวิบัติไปทั้งอารยะและอริยะ อาตมาก็เลยขอแยกมาใช้คำว่าอาริยะ มาใช้คำว่าอาริยะ นะนี่ก็ขยายความ คุณนี่ไม่ได้พูดขึ้นมาไม่ได้ตั้งความอะไรแต่ใช้คำว่าอาริยะบุคคลอาตมาก็เลยถือโอกาสอธิบายสามเป็นสามคำอารยะอริยะและก็อาริยะ ก็อาตมาก็ถือว่า คำว่าอาริยะนี่คือ นิยามของความหมายผู้เจริญผู้ประเสริฐ ที่เป็นโลกุตระเพราะอารยะก็ยังไม่ใช่ อริยะก็ยังไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นในยุคนี้เป็นอย่างนั้น อาทีนี้คุณ ดวงสมรนี่ สรุปว่าอาริยบุคคลย่อมมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปอย่างแรงกล้า อันนั้นคือ นิยามแท้ ความจริงที่อาตมาขยายสภาวะ ถ้ามีความเป็นจริงของผู้ละอายและเกรงกลัวต่อบาปอย่างแรงกล้า ผู้นั้นคือ เป็นอาริยะที่แท้แต่ผู้ที่ยังไม่ละอายต่อบาปหรือ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ย ต่ำ ไม่ถูกต้อง ผู้ที่ถูกต้องอีกคนหนึ่งคือคนหนึ่งแต่คนนี้ยังไม่เกิดจิตหิริยังไม่เกิดจิตโอตตัปปะยังไม่เกิดจิตละอายหรือเกรงกลัวต่อ เราก็ต้องละอายที่คนนั้นเขาเจริญเรามุ่งความเจริญ ที่จริงความเจริญแบบนั้นน่ะ ถูกต้อง จริงด้วยแต่เรายังไม่เกิดความละอายคนนี้ยังไม่กระเตื้องหรอกยังไม่เป็นเทวธรรม ยังไม่เจริญเทวะนี่คือความเจริญ ไม่เจริญ นะ ก็ยังถือตัวถือดียังไม่ยอม นะไม่ยอมลดลาวาศอก ยังจะถือดีถือตัวยึดไอ้ที่ตัวเอง อยู่ได้ตำแหน่ง หรือ พอจะรู้แล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ยอม อย่างนี้ก็ ไม่เข้าข่ายที่จะเจริญพัฒนาโลกุตรธรรมได้ ต้องมีความยินดีมีความละอายมีความจริงใจที่เกิดอาการจิตแบบนี้ นะยิ่ง ละอายชัดเจนเพราะรู้จริงๆเลยว่าตัวเองเนี่ยไปยึดผิดยึดต่ำยึดถูก ขอไปยึดผิดว่าถูก ยึดถึงที่มันผิดว่าถูกมันโอ้โหนานแล้วมาเถียงมาแย้ง มาโต้มาต้านดีไม่ดีไป ยกไอ้ที่ผิดๆไปข่มผู้ที่ถูกต้องด้วย โอ้ยมันน่าอายนะ เราเอาขี้หมาไปแข่งทองคำ มันน่าอายนะรู้ไอ้ตายเอาขี้หมาไป โอ้โห แข่งทองคำเขา มัน ช่างงมงายเหลือเกินเราเนี่ยมันจะละอายจริงๆนี่เป็นสัจธรรม เป็นอจินไตยเป็นสัจธรรมเป็น ธาตุจิตที่มันจะเกิดสภาวะอย่างนั้น เพราะงั้นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ธาตุที่แสดงถึงความเป็นเทวะเป็นการเจริญเป็นความสูงขึ้น เทวธรรมจึงมีหิริโอตตัปปะนี่เป็นตัวยืนยัน ซึ่ง ไม่ง่ายที่จะรู้ความเข้าใจความจริงที่จะเข้าใจความจริงนี้ไม่ง่าย อาตมาก็ต้องพยายามอธิบายมันจะเกิดอาการจริงทางใจ ถ้าเกิดอาการละอายเกิดอาการกลัวต่อความผิดพลาดที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ยละอายจริงๆกลัว ยิ่งโอ้โหทำแล้วมีอาการแรงกล้าติดพังโอ้โหกลัวมากก็จะต้องสำนึก ถ้ากลัวมันก็จะสำนึกมันกลัวมากกลัวมันเอาก็จะต้องแก้ไข แต่ถ้ามันไม่มีอาการมีน้ำหนักถึงขนาดนั้น มันก็ดื้อๆบื้อๆตาซื่อตาใสอยู่งั้นนะ แล้วไม่เจริญง่ายๆคนนี้ไม่ได้แก้ไขตัวเองก็จมอยู่ในอันดับอันเก่าอันเดิม จมอยู่เนี่ย พูดไปแล้วอาตมาก็เห็นความจริงที่คนอย่างนี้มีอยู่ในสังคมศาสนาพุทธนี่แหละ น่าสงสารเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงก็ได้แต่พูดไปนี่แหละอธิบายความจริงเนี่ย ท่านฟังด้วยดีไม่มีอคติ สุดสู้สร้างลปเตปัญญัง ฟังด้วยดีแล้วจะได้ปัญญาจริงๆจะได้เกิดฉลาดขึ้นรู้ความจริง แล้วก็จะมาเป็นผู้ที่ ละอายต่อความจริง เกรงกลัวต่อความจริงเคารพความจริงรักความจริงนี้ขึ้นมานะ แต่ท่านยังไปคว้าเอาความไม่จริงความผิดผิดพลาดพลาดความเก๊ๆอะไรอยู่เนี่ย มันก็ยังน่าสงสารเพราะงั้นปฏิภาณปัญญาน่าจะเกิดผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดก็รู้ว่ามีความเฉลียวฉลาดนะ แต่เห็นอาการติดยึดหลงงมงายติดยึดไหม ผู้คล้องอยู่ในถ้ำเนี่ยโอ้โหเนี่ย อาตมานะแม่ เห็นผ่านสูตรนี้ กุหัตตกสูตรนี่เมื่อไหร่ ยัง อยากจะเอามา อธิบายขยายความจังเลยแต่ติดอยู่ยังอธิบายปัญญาอยู่ นอกจากจะอยากจะเอามาขยายแล้วมันจะได้เตือนสติว่าคุณจมอยู่ในลักษณะต่างๆนี่หรือเปล่ากุหัตตกสูตรนี่ท่านแจกแจงไว้ละเอียดชัดเจนมากเลยว่า ความเสื่อมของคนมันจะเป็นอย่างนี้อย่างกุหัตตกสูตรเนี่ย ความเสื่อมของคน เสื่อมเมื่อใด ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะจะเป็นคนไปหลงในถ้ำคล้องติดอยู่ในถ้ำในป่าเขาอะไร แล้วก็ไปนั่งสะกดจิตจมแล้วก็หลงว่าจะเกิดโสดาสกิทานาคาอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้านู่นแน่อยู่ในนั้นแหละ นั่งหลับตานั่นแหละจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าหลับตาใต้ต้นโพในวัน15ค่ำเดือน6ไงก็จะเข้าใจว่าจะต้องเอางั้นเป็นงั้น นะเรียกว่าเห็นช้างขี้จะขี้ตามช้างโดยไม่รู้ว่าตัวเองนะที่แท้ยังไม่ใช่ช้างตัวเองยังเป็นแมงวี อย่าไปขี้อย่างช้างเมื่อโธ อย่างนี้ก็ไม่รู้ตัวกันนะเพราะงั้นก็เลยเอา เพราะงั้นค่อยๆเอาอธิบายกุหัตตกสูตรนะสูตรต่างๆอีกเยอะหลายสูตรมากแม้แต่จะทวนสติปัฏฐานสูตรซึ่งซ้อนอยู่ด้วยกันกับอานาปานสติก็น่าอธิบายที่สุดเลยเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่งมงายในประเด็นสติปัฏฐานหรืออานาปานสติกันเนี่ย สติปัฏฐานกับอานาปานสติเนี่ยมันแยกกันไม่ออกหรอก อานาปานสติเนี่ยมันอธิบายถึงลักษณะหนึ่งสติปัฏฐานอธิบายถึงลักษณะหนึ่งต้องคู่กัน อานาปานสติหมายถึงคนที่ยังไม่ตายยังมี อารมณ์หายใจเข้าลมหายใจออกเรียกว่าอานาอาปานะ กับคนนั้นแหละจะต้องมีสติปัฏฐาน แยกกันไม่ได้นะสติปัฏฐานกับอานาปานะ ต้องปฏิบัติสติปัฏฐานสติปัฏฐาน ต้นก็คือสี่ต้องพิจารณากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรม อานาปานสติไม่ได้มีกายไม่ได้มีพิจารณาเวทนาขี้หมาอะไรเลย มืดจม หลงอยู่ในจมลงในความจมลงไปในถ้ำเป็น อยู่อย่างนั้นอยู่ในถ้ำจมลงไปในความหลงอยู่อย่างนั้นนะ พูดแล้วก็พยัญชนะแค่ อยู่ในถ้ำติดถ้ำ จมไปในความหลงเนี่ยแค่นี้นี่ก็หนักหนาสาหัสแล้วถ้ารู้ตัวเนี่ยโอ้โห เราเป็นคน อย่างนี้เชียวเหรอ อย่างนั้นยังเยอะอยู่เลย เห็นทางโทรทัศน์นะจอ SB อะไร SB อะไร
SBB
นะ
วัดสังฆทาน
SBB เนาะ
ครับ
จอของมหาบัว จอของกลุ่มมหาบัวโอ้เห็นพระ นางสารหัวโลนมันนั่ง ถ่ายภาพมาแล้วนางสารสนิทนิ่งสงบศรัทธาเลื่อมใสมุ่งมั่นตั้งใจ เห็นแล้วก็น่าสงสารไม่รู้จะทำไงมันคนเราจะไปบีบบังคับให้คนฉลาดให้คนรู้ตื่นมันบังคับไม่ได้ ก็ได้แต่ไปอย่างนี้แล้วกระตุกไปเรื่อย เขย่าแทงให้รู้สึกตัวให้ตื่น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  ไม่ยอมชาคริไม่ยอมชาคริยะ ไม่ตื่นไม่กระตุกไม่กระดุ้งกระเทือนอะไรเฉย อย่าว่าแต่แทงได้ เข็มเลยแทงได้หอกร้อยเล่มเช้าเย็นกลางวัน เฉยยิ่งกว่าหินผา แทง เมื่อยพูดก็เมื่อยแล้ว